โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่าวันนี้หญิงแก้ว ยู เค ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แต่อาจจะมีพิเศษอยู่นิดนึง วันนี้ก็วันนี้วันเกิดแฟนนะคะ ก็เลย เออ เช็ดจานอยู่ก็เลย เออ มาทักทาย say hello กับเพื่อนๆก่อนดีกว่าเนาะ เกิดทานข้าวอะไรกัน แล้วเดี๋ยวมัวแต่ตัดเค้กทานอะไรกัน แล้วเดี๋ยวจะไม่มีเวลา say hello กันเนาะ ช่วงนี้เช็ดจานเช็ดแก้วอยู่ค่ะ นะ เราก็มาคุยกันนิดๆหน่อยๆก่อนเนาะ แล้วก็วันนี้แฟนก็ อาอายุก็สี่สิบกว่าแล้วค่ะ อย่าอย่าอย่าบอกเลยเนาะว่าสี่สิบเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดเขาเกิดอยากจะเก็บเป็น private เกิดเขาไม่อยากจะบอก แต่ก็ ก็สี่สิบกลางๆแล้วกันนะคะ สี่สิบอ่ากลางๆยังไม่ถึงสี่สิบปลายนะคะ ก็ วันนี้ก็ ลูกสาว ลูกสาวทำเค้กให้ค่ะ นะคะ ก็เลยตอนแรกคุณแม่ก็ว่าจะไปซื้อ ซื้อเค้กนะคะ แต่ว่าเพราะว่าขี้เกียจทำ <laughs> ว่าจะซื้อเค้กก็เออลูกสาวเขาบอกว่ามามี่จะไปซื้อทำไม ingredient เราก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำให้ว่างี้ อ่าคนกลางเขาก็เลยทำให้ คนเล็กบอกจะช่วย แต่พอช่วยนิดนิดหน่อยหน่อยจับนี่จับนี่หน่อยแล้วก็วิ่งหายไปแล้วค่ะนะคะ แล้วเขาก็บังเอิญวันนี้ก็มีหลายอย่างด้วยคนเล็ก เขามีทั้ง อ่าเปียโน แล้วเขาก็มีทั้งบัลเล่มีทั้งอะไรนะคะอ่า อ่าอะไรเอ่ยเออ modern modern dance นะคะ เขาก็เลยค่อนข้างจะยุ่ง เขาก็เลย ไป practice ทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็นไปด้วยว่าหญิงแก้วทำอะไรนะคะ ก็ เดี๋ยวโทษทีนะคะ ไม่ได้ plan ไม่ได้อะไรก็ จะตั้งตรงไหนดีให้เพื่อนๆเห็นด้วย อย่างนี้ดีไหมเอ่ย อ่ะ โอเคไหม เออจะมืดไปหน่อยเนาะแต่มันมืดหน่อยแต่ว่ามันเห็นเนาะ ก็เนี่ยค่ะไม่มีอะไรหรอกก็เช็ดจาน เช็ดจานก็วันนี้ก็คืออาหารก็จะมีนะคะ ก็มี มีปลาฉู่ฉี่ค่ะ ก็เลยเตรียมจานจานเขาเรียกจานอะไรนะจาน จานจานเปลใช่ไหมคะจานเปลยาวๆทรงยาวๆ แล้วก็จะมีปลาทอดด้วยก็เลยเตรียมจานเปลไว้สองใบ เนาะเช็ดเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า เรามาแล้วจะจะไม่มีเวลาเช็ด แล้วก็หาชงหาช้อนมาสำหรับขนมเค้ก เนาะ ก็ เนี่ยค่ะก็แล้วก็มีเมนูอีกอย่างหนึ่งก็ อ่าอะไรนะคะ อ่าไก่ทอดนะคะเพราะว่าเมนูวันนี้มันมีข้าวเหนียวด้วยค่ะเขาก็เลยมีไก่ทอดเพราะว่า แล้วก็มี ไส้อั่วไส้อั่วอบนะคะแล้วก็ มีไส้อั่วอบแล้วก็มีอะไรอีกนะเอ่อ อ่าปลาทอดมันค่ะ ก็วันนี้ก็มีห้าอย่างนะคะก็ ก็หญิงแก้วก็ไม่ไม่ต้องทำค่ะก็ มีแม่ครัว เขาทำให้นะคะแล้วก็เออประหยัดเวลาไปเนาะไม่ต้องมาทำก็อันนี้ อันนี้ก็คือหม้อเตรียมเอาไว้จะใส่ข้าวเหนียวค่ะกะว่า มันข้าวเหนียวมันจะได้ร้อนอยู่นานๆเนาะแต่ว่าบังเอิญ <laughs> ใบใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยบังเอิญเราไม่มีลูกเล็กนะคะมันมีแต่ใบขนาดนี้ก็เลยเออต้องเอามาก็กะว่าเออใบใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกว่า ข้าวเหนียวมันจะได้แบบอยู่ให้มันร้อนนานๆเนาะ แล้วก็ วันนี้ก็ ตอนแรกแฟนบอกว่าจะเปิดแชมเปญ ก็ว่าจะเอาแก้วแชมเปญมาเราก็เลยบอกว่าไม่ไม่เอาดีกว่าเนาะเพราะว่า จดแชมเปญมาเขาก็ดื่มอยู่คนเดียวถ้าหญิงแก้วก็เป็นคนไม่ดื่มนะคะก็จะดื่มประมาณครึ่งแก้วหรือน้อยกว่าครึ่งแก้วก็เลยคิดว่าเออจะเปิดมาแล้วมันจะเหลือทิ้งหรือเปล่าจะไม่มีคนดื่มนะคะเราก็เลยบอกว่า เออไปซื้อไอ้พวกไอ้พวกน้ำพันน้ำอะไรที่เราชอบดีกว่าเนาะแล้วเด็กๆก็ดื่มได้ด้วยแล้วก็มันมีอะไรนะคะอ่าบรันดี นะคะก็เปิดเอาไว้อยู่แล้วเราก็เลยบอกว่า เออ งั้นเราดื่มบรันดีผสม แฟนเขาก็เลยบอกงั้นเขาไปซื้อโค้กมาแล้วเขาจะมาดื่มบรันดี อ่า อ่าบรันดีใส่โค้กอะไรเงี้ยเขาบอกว่าดื่มบรันดีใส่โค้กแล้วผสมโค้กแล้วจะอร่อย ก็ <coughs> ก็เลย ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วเราตกลงกันพอถึงเวลาแล้วเราจะเปิดอะไรจะทานอะไรนะคะหญิงแก้วก็เลย เอาแก้วเอาแก้วไวน์ เปิดไว้ก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะดื่มอะไร ก็เลยถ้าจะดื่ม อะไรน้ำส้มน้ำส้มอะไรก็ไม่เป็นไรหรอก ใส่แก้วไวน์ก็ได้เช็ดไปแล้วก็เนาะจะได้ไม่ต้องนั่นก็เลย นะคะก็ คงไม่มีอะไรมากเนาะก็เช็ดจาน เช็ดจานเอาไว้ แค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีเทียนอยู่ค่ะ แต่ ลูก จุดแค่บอกว่าอันเดียวก็น่าจะพอ เพราะว่าถ้ามาจุด สี่ สี่สิบกว่าเลยมันก็คงจะเต็มหน้าเค้กเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าเอาอันเดียวแล้วกัน number one เนาะ เอาคิดไปซะอย่างนั้นเราก็ มันก็เออ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูเค้กค่ะ ลูกสาวทำเค้กให้น่าทานอยู่ค่ะ เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ เค้กช็อกโกแลตค่ะ เขาก็ เขาทำเสร็จแล้วเขาก็ไปเอาบิสกิตมานะคะ แล้วเขาก็มาหักหักโรยโรยแต่งหน้านะคะ แล้วก็อันที่มันเป็นอย่างนั้นก็คือ ขนมนะคะ เป็นบิสกิตค่ะ เขาก็ decorate โรยโรยของเขานะ ตามภาษาเด็ก ค่ะ จาน จะบอกว่าจานใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ บังเอิญมันไม่มีจานไซส์เล็กนะคะ มีแต่จานไซส์ใหญ่ค่ะ ก็เลย ไม่ต้องใส่ไปค่ะนะ อ๋อ นี่ปลาปลาอบนะคะ ไม่ใช่ปลาทอด อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงดี น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีไส้อั่วนะคะ อันนี้มีน้ำพริกกะปิกับกุ้งค่ะ ก็ผักนะคะ แล้วก็ ปลาชูชีค่ะ น่าทานมากเลยค่ะอันนั้นแล้วก็นี่ปลาอบนะคะ แล้วก็ นี่ไก่ทอดค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะ นี่ก็ปลาทอดมันค่ะ นะคะ อาหารวันเกิดของคุณชายวันนี้นะคะ Say hi.
Hi.
สวัสดี สวัสดีครับก่อน
Sawadee krap.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Smile as well.
So
He passed me a fish cake.
Yeah. You want some?
Yeah, thanks. Yes, please.
This one is nice. You want to try this one? Maybe a little bit spicy, but will be fine for you.
That's Gail's one.
It's nice or not?
So why
The fish cake is nice.
why am I
Really? Where my drinks?
It's here.
It's um.
Oh, how about Caroline?
Um.
Ada Jennifer. Mm. Cheers.
No.
Happy birthday. How about for Caroline?
Put a.
How about me?
You want to give a bit to Caroline?
Happy
Yeah, you can have a little bit. It's quite sweet. Just a little bit. That is too much.
Hey.
I love you. Be careful you don't knock it down.
I reckon we need to get another big evening down or something tonight.
Happy birthday to you. Happy Birthday to you.
She turned on me.
Happy birthday Happy birthday to you. What you have to do, not just blow straight away.
Need to um eat it.
Hip hip hooray.
So you're all gonna get COVID now.
Oh yeah. Oh, we forgot about it.
Yeah.
What?
Did you you close your mouth or
He
I should have I should have worn a, a, ga- a face mask.
not?
I'm so confused. I thought you meant you'd wish that Mummy had got COVID.
Oh, because that.
Yeah, but he's been at home.
Right, can you can you get a knife, please?
Yeah. Nice song. Look nice, isn't it? Look.
I think that's just a little fair.
นี่ ลูกข้างในเค้กค่ะ
There's a
มันเป็นช็อกโกแลตกับ mix
I mean, it was it. I liked it. You didn't make it.
You like it?
Mm.
นะคะ ชิมก่อนนะว่าอร่อยหรือเปล่าอืมน้อย
Daddy, no.
You sure you don't want to try?
I'm fine. Mummy, she's vegan.
That's true.
Period.
อืมอร่อยค่ะ เจ้าของวันเกิดเอาไปสองชิ้นค่ะ อร่อยค่ะ ลูกก็ทำเก่งเนี่ย อร่อย นึกถึงตอนที่เขาไปเราไปสั่งเขาตอนนั้น เราไปสั่งเขาตอนนั้นตั้งเท่าไหร่แปดสิบปอนด์ ยังอร่อยสู้อันนี้ไม่ได้เลยค่ะอันนั้นรู้สึกมันจะแข็งเกินอันนี้มันไม่นิ่มเกินแล้วก็ไม่แข็งเกินกำลังพอดีเลยค่ะ
All the shops were closed.
Oh, it's a liar.
Get out of jail free.
Thank you. That's what I can say to you at Christmas.
Already paid.
I would have got you something, but all the shops are closed.
เนี่ย
Your favorite card of all time.
Thank you, Carlo. Hang on, Pen.
Yeah.
Ding dong.
How you've got it stuck in my head.
What is it, girl? Thank you.
Open.
No, open the cards first.
No, let me open it.
We will mute that bit out. Facts though.
It good or not?
Yeah, look at the brand.
It feel, yeah, it looks, it looks good.
It must feel weird because you have long hair.
Yeah, yeah.
When did you buy this? In Richmond.
I don't have to tell you.
Oh no, here I go.
Thank you.
Oh no, it's going to be very cringy.
What? <laughs>
I'm not ready. Did she write? Oh, she wrote a whole recital.
To my husband. I.
It's an essay.
Save me. You're just reading in disgust.
Thank you, girl.
You look so disgusting.
Oh no.
Look, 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 look. Look.
Is that going on YouTube?
You've depicted yourself as an elephant, girl.
You want to
And you.
you want to read inside?
Wait, actually, yeah, can I?
Yeah.
Nah, <laughs> I'm done. I'm done.
Read it.
Cringe.
No, I'm
I'll read it.
I I spend
You spent
Two days.
for long time, <laughs> five day, one week.
<laughs> for justice.
Oh.
Oh my god! Chill out.
You know, this is actually mine.
She's literally drunk already.
This is actually the one you gave me.
Really? Thank you.
Yeah.
Oh, that from you?
No, it's from me as well.
No, it's from me.
We all chipped in. We both chipped in five pounds.
Oh, look. I think Daddy don't need it. Mommy need it.
Mummy, can you?
I I would spend that quickly because I don't think there'll be
Yeah, I wanna read the card.
any money going around in the future.
I wanna read the card.
Where's the toilet?
Did you even read the front of my card?
Yes, it says cool dads have cool kids.
Cool kids. The one problem is you're not cool.
I don't know why.
It's quite accurate.
I don't know why she sends one saying um, like footballs. Football. It's like for a teen. It's like for a ten-year-old.
<laughs>
Oh gosh, it's good.
Oh.
I don't even know if I want to. I like the card though.
Yeah.
Why is husband in purple?
Because she used my pen and
<laughs> Why is she <laughs> underlining it?
Yeah. The meaning as well to that as well. That's
I am
what's in this?
why highlight it.
so happy that I am. <laughs>
Who's that from?
Oh my god, you've always been there for me. I cannot
From Valerie and Ken.
imagine my life without you. You're the love of my life.
They're always the only ones who actually remember.
Yeah.
I think this one is chocolate.
<laughs> I wanna do it.
Is this one chocolate so you can eat it?
<laughs> Look at the hearts.
They look like flowers.
I make a flower in the heart.
Uh, it's the
The
Oh god.
crew.
tree of the flower and the heart.
No.
Oh no.
Boots.
Sidemen clothing dot com.
Uh, socks.
You got socks.
Thank you for my socks now. My, my feet will be warm now.
<laughs> He's so ungrateful.
Then <laughs>
หมายถึงเท้าแฟน
they're quite good socks.
They're nice
แฟนก็บอกว่า
They're quite good socks
socks.
ต่อไป
actually.
เท้าเขาก็จะอุ่นขึ้น
And they're clean.
I'm not doing
Yeah, very clean.
You smell.
Someone might have worn them.
Oh, what is that?
Yeah, very clean.
I'm not smelling the sock.
Smell it, very clean. No, no, it smell different.
Peeps, you smell everything.
Look at
So you wash it since?
Huh?
You wash it since?
No, no, no. Smell it. It
Got
Peeps, you smell,
smell
that fresh smell.
you smell everything.
it like it's new, so
Is it vegan?
No, it doesn't smell fresh.
vegan. <laughs>
Is it vegan?
It smells like a shop.
Which one you like? This one or that one?
Coronavirus.
Which one do you prefer?
What?
Ding ding dong ding dong
The socks are quite
Yeah, sock.
ding dong ding dong ding.
nice actually. This looks quite warm though.
Even the yellow ones. Colonel Mustard.
It's quite, it's quite nice, isn't it?
Do you wanna play Cluedo with us?
Yeah.
Yes, I can do.
He's gonna win every round now.
Way.
For the first time in forever.
As long as I can chew.
No, that's that's what I do.
Okay.
But you didn't win yesterday though.
Yeah, because I didn't cheat yesterday.
Can you put it away for mommy, please?
Ding ding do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 ng ding.
Can can we have a family photo?
Ding dong ding dong ding dong.
Come on.
Got the light on.
I don't want to see.
Okay. Peace.
Why are you touching yourself?
Did you have enough?
Yes, I got enough.
พ่อกับเด็กๆเขาก็เล่นเกมกันค่ะ
So I'm gonna put
คุณแม่ก็มาล้างจานกันนะคะ ก็
the revolving
ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
Miss Scarlet.
วันเกิดแบบเรียบๆนะคะ ง่ายๆอยู่แค่ครอบครัว
I don't have.
นะคะ
Oh wait, I do.
ก็อาหารก็อร่อยค่ะ อิ่มหนำสำราญกัน เค้กก็อร่อยค่ะ เค้กก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะคะ ก็เจ้าของเจ้าของวันเกิดก็ happy ดีค่ะ ทั้งอาหารทั้งเค้กนะคะ ก็ทานไปแล้วค่ะ สอง สองอะไรนะคะ สองชิ้นเลยค่ะ รู้สึกแฟนเขาก็ชอบของขวัญที่เราให้นะคะ ก็ได้หมวก แล้วก็ได้ถุงเท้า ยี่ห้อ ยี่ห้อโปรดของ
Oh no, no, that's not.
เขาค่ะ เขาก็เลยค่อนข้างจะ happy แล้วเขาก็ได้ card ของ เรา
Bro, that's cheating.
เราก็เขียนค่อนข้างจะดีนะพออ่านเสร็จเขาก็
No, you're not. You're not allowed to go.
Yes, I can.
กอดเรา
Yeah, you are.
Go one, two, three,
กอดเรา thank you
No, you don't. You can do diagonals.
Yes. No, you can't.
แปลว่าชอบ
Yes, you can.
No, you can't.
เขียนไปค่อนข้างจะกินใจอยู่ค่ะ
No, you can't.
ปีนี้
You can't do diagonals.
เขียนไปสละสลวย ใช้เวลาคิดพักหนึ่งเหมือนกัน ว่าจะเขียนแบบ
Well, that's what I've been playing this whole time.
ไหนดีเนาะ
Well, then you can play
ก็เลยเออ นั่งได้มาก็เออ เขียน
That's what I thought.
ก็เขียนจากใจเนาะคิด
Okay,
มันก็
it's your turn.
Wait.
จะซึ้งใจอาจจะไม่ได้สละสลวยเหมือนที่นักเขียนกลอน ทั่วไปหรือคนเขียน card แต่ก็มันก็ซึ้งใจ
When are you allowed to make a um
Activation.
นะ ระดับหนึ่งมาจาก
When, when you're when you're sure that you have the
มาจากอะไรนะ ความรู้สึกของภรรยา
And if you don't get it right, you lose.
Well, you have to put it back and then put it back and you can look right and then yeah, out of
เนาะ ก็ เราก็ happy อยู่ค่ะ สองคนเล็กกับคนกลาง ก็ให้ตังค์พ่อเขาสิบปอนด์นะคะเขาเขาเขียน card แล้วก็เขาก็เอาเงินสิบปอนด์ใส่ข้างใน เขาก็อะไรนะเขารู้สึกเขาจะใส่กัน
Golden.
กันคนละห้าเขาจะให้พ่อคนละห้าปอนด์ค่ะก็เลยคนหนึ่งเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าย่าก็ให้เงินแฟนอ้าวพอนั่นไปอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ card ย่านี่นะ card เด็กๆเราก็ยังดีสามีทำงานเนาะพ่อก็พ่อแม่ก็ไม่ได้ให้pocket money อะไรนะ แต่ก็บางทีนานๆทีเข้าเวลาวันเกิดเขาทีแล้วก็วันพวกคริสต์มาส New Year อะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะอาจจะได้เงินปู่กับย่าให้หรืออะไร เขาก็อาจจะมีเงินเก็บนิดหน่อย
Okay, who's going first?
เขาก็คงจะเก็บเงิน ของเขานมนานมาแล้วค่ะนะคะ เราก็จำไม่ได้เพราะปกติเราไม่ได้ให้เงินเดือนลูกหรือไม่ได้ให้ให้เงินอะไรลูกนะคะ เพราะว่า เขาก็จะไม่มีเงินนะแต่นี่ถ้าเขามีนี่แปลว่าเงินเก็บของเขานานแล้วนะคะเขาก็ยังอุตส่าห์
I'm gonna go.
ยังอุตส่าห์มีน้ำใจเนาะเอามาให้พ่อ
Why did you roll the dice
ไม่มีอะไรให้พ่อ
Because I got a six.
ก็ถือว่า
You can go again and get a six.
ใช้ได้ ลูกเด็กๆเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะเขาน่ารักอยู่บางทีถ้าเขาช่วงไหนเขาเห็น
Six and you're
เห็นแม่ sad sad นะคะแม่เศร้าๆเนี่ยเขาก็จะมาแล้วบางทีไม่มีเงินแบงก์อะนะคะมีเป็นเหรียญเป็นกระปุกออมสินอะไรเงี้ยหรือที่เขาเก็บไว้ในกระเป๋าเล็กๆเนี่ยเขาก็จะเดินเอามาให้แม่เพื่ออยากจะให้แม่หายเศร้าอะไรประมาณนั้นนะคะ คือก็น่ารักดีอีกแบบหนึ่งเขาก็เล่นเกมกัน ก็เป็นธรรมเนียมฝรั่งนะ คะว่า
I've been studying what you've been saying.
เวลาวันเกิดวันหยุดหรือวันช่วงคริสต์มาสหรือช่วงอะไรพวกนั้นนะคะเวลาเขาอยู่บ้านเวลาเขาทานข้าวกันเสร็จแล้วเขาก็จะเล่นเกมกันเขาก็จะหา activity ทำกันในในบ้านนะคะ ก็
That's why
นะคะก็คือสังคมฝรั่งนะ ก็คือ
Who had the
ก็จะเป็นประมาณนี้
Me.
แต่เมื่อก่อนนี้คุณปู่ ถ้าไปบ้านคุณย่าก็คุณปู่คุณย่าก็คุณปู่จะต้องมีหน้าที่พาหลานๆ entertain หลานๆนะคะพอทานข้าวเย็นเสร็จปุ๊บ คุณย่าก็จะบอกคุณปู่เลยว่าอ่ะมาอ่านหนังสือกับหลานหรือเล่นเกมกับหลานนะคะ หรือไม่ก็บางทีก็ไปนั่งอยู่ในห้องในห้องนั่งเล่น เสร็จแล้วก็ย่าก็จะเปิดทีวีดูของแกไปคุณปู่แล้วก็จะให้คุณปู่เล่นเกมเล่นอะไรกับเด็กๆไป หรือบางทีย่าเขาก็เล่นของเขาเอง ถ้าเขาไม่เล่นเขาก็จะให้คุณปู่เล่นเล่นแทน
I'm not.
Get off me! Tipsy.
Have half a bottle.
Come on.
Ding ding dong.
Oh, stop. You're so weird. You're so weird. Oh. Why am I so skinny?
Ding dong, ding dong.
You're blush as well. What are you yawning? Look, she's blushing.
Do you know blood is actually a shorter word?
Just let her have one more sip. She's an she's an alcoholic.
You know, blush is actually a shorter version of blood rush.
Oh my gosh. Go on, just one more.
<laughs>
<laughs> You're so dumb.
Ding dong, ding dong, ding. Ding dong, ding dong, ding.
It's really not that funny.
โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้หญิงแก้ว
Back again.
ยู เค ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงแก้ว ยู เค ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Go come and say bye bye
You're gonna see them in the next clip.
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ